สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการเขียนภาพด้วยเทคนิค สองสาม อย่างด้วยกันนะคะ แต่ว่าเป็นวิธีการที่ง่ายๆค่ะ ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์วรรณวิมลเกษางามค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้งานของอาจารย์จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เกี่ยวกับความเรียบง่ายของสวนหลังบ้านที่มันสงบสงบอะค่ะ เป็นสีเรียบๆ
ค่ะ
แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตกแต่ง
วันนี้เห็นอาจารย์เตรียมอุปกรณ์ไว้หลากหลายนะคะ มีทั้งสีน้ำแล้วก็ปากกาใช้ทั้งสองอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช้ทั้งสองอย่างผสมผสานกัน ในส่วนของรายละเอียดเราจะใช้เป็นเส้นปากกาค่ะ
อาจารย์วรรณวิมลใช้แปรงระบายน้ำบนกระดาษก่อน แล้วระบายสีเหลือง แดง และม่วง ในลักษณะไล่น้ำหนักสีเลียนแบบท้องฟ้ายามบ่าย พอสีเริ่มหมาด อาจารย์วรรณวิมลจึงใช้แปรงสีฟัน ดีดน้ำลงบนพื้นผิวของท้องฟ้าเพื่อให้สีเกิดการแตกตัว สำหรับพื้นด้านล่าง อาจารย์วรรณวิมลใช้พู่กันระบายสีเหลืองเป็นเส้นโค้ง คล้ายลักษณะของเนินหญ้าแล้วระบายสีเขียวแทรกถัดลงมาเพื่อสร้างมิติ โดยการเพิ่มน้ำหนักสีเขียวที่เข้มขึ้น ก่อนใช้แปรงสีฟัน ดีดน้ำลงบริเวณเนินหญ้าอีกครั้ง ในลักษณะเดียวกับท้องฟ้า เพื่อให้สีเกิดการแตกตัวที่อ่อนนุ่ม
ดีดน้ำมันจะออกมานุ่มกว่า ถ้าใช้เกลือที่เราใช้ช่วงที่สีน้ำมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ย เขาจะขอบคมหน่อย จะใช้ลักษณะคล้ายๆดาวอะเวลาเราทำดาวมันก็จะเป็นเป็นแสงออกมา แต่ถ้าน้ำเนี่ยเขาจะออกมาเป็นฟูๆนุ่มๆ มันจะได้อีกคนคนละอย่างกัน มันขึ้นอยู่กับว่าพื้นหลังเขาเปียกหรือแห้งขนาดไหน
เมื่อเสร็จจากการลงสีเนินหญ้าแล้ว อาจารย์วรรณวิมลจึงใช้ดินสอร่างเส้นของลำต้น และกำหนดแนวของพุ่มใบ จากนั้นจึงใช้ปากกาหมึกซึมชนิดกันน้ำ ลากเส้นทับบริเวณลำต้น พร้อมกับสร้างลวดลายตามจินตนาการ และใช้ปากกาที่มีเส้นขนาดใหญ่ขึ้น ระบายตามลำต้นจนเต็ม โดยเว้นส่วนลวดลายไว้ จากนั้นอาจารย์วรรณวิมลจึงใช้ปากกาวาดดอกไม้ ทั้งแบบกระจายตัวและเกาะกลุ่มกัน เมื่อได้ปริมาณที่เหมาะสม ก็เริ่มใส่ใบไม้แต่ละส่วน โดยการวาดให้เห็นเป็นพุ่มใบที่สลับซับซ้อนกัน แต่จะไม่ระบายจนดูหนาแน่นเกินไป
ถ้าเราใส่ไปน้อยมันจะดูโปร่งแล้ว แล้วภาพรวมออกมามันมันไม่แน่นพอ มันก็จะดูดู subject ที่เราต้องการเน้น มันมันจะดูไม่ไม่เด่นพอค่ะ
สำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อาจารย์วรรณวิมลระบายแคร่ใต้ต้นไม้ พร้อมกับถาดใส่ดอกไม้ อีกทั้งกรงนก ไม้ค้ำลำต้น รั้วไม้บริเวณมุมด้านขวา แล้วกลับมาวาดดวงอาทิตย์บริเวณมุมซ้าย โดยวาดรูปวงกลม แล้วเติมเส้นกลีบดอกที่ทับซ้อนกันในวงกลมด้านใน เพื่อแต่งเติมให้ภาพมีความน่าสนใจ เสร็จแล้วอาจารย์วรรณวิมลก็ระบายสีของใบไม้ด้วยสีเขียว ก่อนกลับไปให้สีของเสาไม้ค้ำ เก้าอี้ และรั้วด้วยสีน้ำตาล พร้อมกับสร้างบรรยากาศให้ดูมีชีวิตชีวา ด้วยการแตะจุดสีเขียวในลักษณะกระจายตัวทั่วกระดาษ และใช้พู่กันแตะสีแดง เลียนแบบกลีบของดอกไม้ที่ล่องลอยในอากาศ
มันเป็นบรรยากาศ เราอาจจะรู้สึกถ้าถ้าถ้าเป็นท้องฟ้าที่โล่งไปเนี่ย มันยังไม่มีสิ่งเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ให้มันเหมือนความฝัน
อืม
ความฝันและจินตนาการอาจจะมีอะไรล่องลอยอยู่ในอากาศ
ค่ะ
จะมีพวกดอกไม้พวกกล้าไม้ต้นไม้เล็กๆที่พร้อมที่จะลงมาถึงดินแล้วก็จะเติบโตขึ้นไป
สำหรับงานชิ้นนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นงานที่ดูสบายตาในขณะเดียวกัน เทคนิคก็ง่ายๆด้วยนะคะ
ค่ะมันน่าจะดีสำหรับคนที่หัดเริ่มเริ่มวาดรูปเพราะว่าเทคนิคไม่ค่อยซับซ้อนมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรมากมายนะคะ ใช้แค่จินตนาการประสานกับความรู้สึกเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์วรรณวิมลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเงิน